อ๋อสวยแล้วครับสวยแล้ว กด เออเออได้การโอเค เอาด้านหน้ามาดิพอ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 เส้นมาเส้นเส้น วางแป้งได้สวยนะ นะครับ อืม บ่ติดกันได้เห็นบ่ล่ะ บ่ติด บ่ติดขึ้นกัน อืม เอา เอา ไข่นกไข่นกมาไข่นกกระทาหนึ่งใบ อืมตอกใส่แป้งเลย เขย่าก็ขึ้นบ่ เอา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 แก้วมา แก้วกระซ่อนนะแก้วกระซ่อนอยู่ไหน ไข่นกแดงมากนะ
สวยเนาะ
สวยสวยครับสวยตอกเลยตอก
ตีแตก
ตีแตกแล้วครับ อืม อย่าเคลียร์มา เคลียร์ขึ้นมาตะไคร้แม่ไข่ไก่ให้เข้าไปนี่
ไข่ไก่
เอา ตอกสักแก้ว เอาตี ตีไข่ให้แตก ตีแตกแล้วก็ทาเลยเร็วๆเดี๋ยวใหม่แล้วนะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ตักบ่ว่าตักตักตัดขอบขอบเนี่ย
อืม
ตัดขอบเออเออเออพอพอ ทาให้ทั่วเหมือนกันกับตัวเนี้ย เอาโซยุ
โซยุ
โซยุอีใส่อ่า
ใส่ทั้งสองอันเลยเหรอคะ
ครับครับ อืม เอาซ่อนมาท่า อืมแล้วก็ เอาใส่กรอกหน่อยมาใส่ที่ห้องหั่น ครับ <laughs> ขี่ขีบอยู่เรื่อง เอาอันเดียวใส่อันเดียวอันเดียวอันเดียวพอครับพอไก่ซับ
ใส่สองอันเลยใช่ไหม
อืมอืม อ่าพอ ก็เอาพริกไทยมาอืม อืม พอ เฮ้ยจะโทรบอกพี่บุ๋มเนี่ยว่าไฟอยู่ห้องมันดับเมื่อคืนนี่
แล้วก็แซะเหรอ
บอกให้พี่ยันมาแกนะ ครับม้วนขึ้นเลย อืม เออเนี่ยสวย จบสวยนะแม่นะ อืมซิมยังอ่ะ เอา
ชิมไปแล้วอันนึง
หมอนี่ซิมเยอะแยะไปเลย
โตได้แล้วกุ้ง
บีบ
มีไส้หยองด้วย
นะครับขึ้นเลย วางเลย <laughs> ยันยันเตาถูกกัน
แล้วมันจะถือ
<laughs> เตามันสูงกว่าถ่านไง
แม่น
ครับเอาเป็นยังนี่เราค่อยแก้ไขนะนะครับอ่ะ